สวัสดีครับ ผมขอเสนอ Weekly Gold Video นะครับ ผม don schellenberg พูด วันนี้เป็นวันที่ 26 เดือนกันยาปี 2015 นะครับ ราคาที่ลอนดอนในเวลาตลาดปิดวันศุกร์นะครับ 1,146 และก็ 55 เซนต์ ส่วนชิคาโกของสหรัฐนะครับ ราคาล่าสุด Chicago Mercantile Exchange 1,145 เหรียญ 50 เซนต์ กราฟของเราอาทิตย์นี้ ก็มีอะไรเยอะเหมือนกันนะครับ เริ่มจากหลายเดือนมาแล้วถึงปัจจุบัน นะแล้วก็ ราคาของสัปดาห์นี้นะฮะอยู่ในกรอบ ข้างขวาสุด เอาละครับ trading range อาทิตย์นี้ จากข้างบนสุด หมายความว่า high สุดไปถึงข้างล่างสุด หรือ low ไปถึง high นะครับ 35 เหรียญ 40 เซนต์ high 1,156 แล้วก็ 40 เซนต์ low 1,120 แล้วก็ 50 เซนต์ ราคาปิดของวันศุกร์มีส่วนต่างกับราคาปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทางบวกนะครับ เงินสหรัฐ 6 เหรียญ 40 ฟังดูนิดเดียวนะครับ แต่ trading range ก็เยอะ แล้วก็ได้อำนวยความสะดวกในการเก็งกำไรสำหรับท่านที่กำลังสนใจกำลังเทรดในตลาดนี้ ที่นี่เราเห็นเส้นแนวโน้มระยะยาว daily นะครับลงมา แล้วก็อาทิตย์นี้ ราคาสามารถที่จะทะลุเส้นแนวโน้มอันนี้นะครับ แล้วก็ปิดข้างบนอันนี้ โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่ง Sto เข้าในเขต overbought แต่ก็ยัง ชี้ขึ้นไป มันยังไม่ถึงเวลาที่จะกลับตัวอย่างจริงจังนะครับ ส่วน MACD เพิ่งจะข้ามเขตศูนย์ของมันนะครับ แล้วก็สองเส้นของ MACD กำลังอ้าออกกำลังชี้ขึ้นเหมือนกัน ส่วน volume นะครับ volume ก็ค่อนข้างปกติ3วันมีแต่วัน พฤหัส แล้วก็วันศุกร์นะครับที่ราคาขอโทษที่ปริมาณการซื้อขายสูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 15 วัน สูงสุดก็คือวันพฤหัสนะครับที่เราเห็นอยู่ โอเคนะครับ เราก็ดูบทวิเคราะห์ของเรา โดยเริ่มต้นก็จะอ้างถึงบางสิ่งบางอย่างที่ได้พูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ลอกออกมาที่นี่ด้วยนะครับว่าตลาดนะครับอยู่ในลักษณะ bull ในทิวทัศน์ของเรา นะ แล้ว ถ้าเราดูกราฟ ชั่วโมงนะครับซึ่งอาทิตย์นี้ก็ไม่เข้ามาดูนะครับแต่ย้อนกลับไปดูได้ บอกว่าคลื่นที่3ในลักษณะของ Elliott Wave นะครับคงยังไม่เสร็จสิ้น หมายความว่ายังจะขึ้นต่อไป แล้วก็นักเทรดนักลงทุนทั้งหลายควรจะคาด ในเรื่องว่าแนวต้านที่อยู่ข้างบน 1,150 1,170 แล้วก็ 1,200 ในระยะใกล้นี้นะครับยังมีอีกนะครับเลยขึ้นไปอีก เช่นเดียวกันก็มีแนวรับอยู่ข้างล่าง โอเคนะครับ ที่เรา observe นะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว เราได้เห็นว่าตลาดมี3วันที่ ราคาขึ้นอย่างแข็งแรง แล้วก็มาถึงปลายสัปดาห์วันศุกร์ที่แล้วนู้นนะครับ เสร็จ อย่างแข็งแรงด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นได้พูดว่าเราควรจะมีความเห็นในลักษณะว่า แนวโน้มที่กำลังปรากฏอยู่ปัจจุบันก็เป็นลักษณะ bull นะครับ ในวันจันทร์วันอังคารของอาทิตย์นี้ราคาลงไปเอาละครับแล้วมันเกี่ยวอะไรที่จะยังแข็งแรง สงสัยบางคนอาจจะข้องใจคิดว่าโอ้โหสงสัยอาจารย์ don ดูผิดในครั้งนี้ เอาละครับ ผิดหรือเปล่า ตลาด ลงไปแค่ไหน ลงไปแค่ แนวรับลำดับแรกของเราในราคา 1,120 นะครับ ซึ่งเป็นS1 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วและขอโทษนะครับยังเป็น S1 ในอาทิตย์นี้ด้วยเพราะว่าลืมที่จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่า S1 อยู่ที่ แนวต้านอันนี้ไอแนวรับอันนี้คุณจะเป็น S2 อันนี้3แล้วก็4ต่อไปขอโทษนะครับแต่ชี้ให้ดูเท่านั้นนะฮะ โอเคนะครับ observe ต่อไป มันไปแค่นั้นนะครับ แล้วก็เป็นแนวรับเพราะฉะนั้นมันลงไม่เยอะนะฮะลงไปที่แนวรับที่เราคาดไว้ล่วงหน้า แล้วก็พวกซื้อมีปริมาณการซื้อขายเข้ามายังแข็งแรงในเขต S1 แล้วได้บังคับ ให้ราคาทะลุเส้นแนวโน้มขาลงนั้นนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะ มีราคาปิดข้างบนของเส้นนั้นในวันพฤหัส แล้วยัง ฟังให้ดีนะครับ มันเข้าไปในเขตแนวต้านที่เราระบุไว้ล่วงหน้าด้วย นี่ในวงเล็บนะครับ 1141 ถึง 1160 ไฮที่แท้จริงนะครับ ปรากฏว่าอยู่ในกึ่งกลางอันนี้ สูงกว่านั้นนิดนึงนะครับ 1156 แล้วก็ 40 เซน ในวันศุกร์ตลาดก็ถอยลงไปหน่อยนะครับ จากราคาปิดวันพฤหัส แล้วก็ราคา ล่าสุดที่อยู่ในตลาดของ Chicago Mercantile นะครับ 1145 แล้วก็ 50 เซน เอาละครับมี Outlook ว่าตลาดยังดู แข็งแรงพอสมควร ในความเห็นของเรา บางคนอาจจะ ไม่เห็นนะฮะเพราะว่าราคาก็ลงไปวันศุกร์แต่สำหรับผมก็ดูว่าเป็นลักษณะ ถอนกำไรจากตลาดนะฮะ ไม่ใช่ ตลาดจะตกใจกลัวแล้วก็กำลังขายอะไรแบบนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นมันดูเหมือนว่าเป็น profit taking หลังจากที่เขามีโอกาสเก็งกำไรได้เยอะนะครับในวันพุธกับวันพฤหัส ในวันศุกร์นะครับโล นะ มันก็ หยุดยั้ง นะพอดีอยู่ในไฮของเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยตาแล้วก็เป็นเขตทาซึ่งแนวรับแบบธรรมชาติหน่อยนะครับเราเห็นด้วยตาได้นะครับ เอาละครับต่อไป ภายในไม่ช้าไม่นานนะครับผมคาดว่าราคาจะคงทะลุเกินกว่าไฮของวันพฤหัส แต่มีแนวต้านแท้จริงอยู่ที่ 1163 นะครับไม่ใช่เล่นอันนี้มันแนวต้านแท้ๆ หนึ่งก็มี เส้นค่าเฉลี่ยลงมา มีฟิโบนัชชีนะครับ แล้วก็มี 2-3 อย่างที่รวมกันตรงนั้นซึ่งเป็นแนวต้าน แต่ถ้าราคาถ้าพวก ส่วนรวมที่สนใจในตลาดทองนะครับ ยังสนใจอยู่มันจะทะลุไปได้นะ อยู่ในเขตของ จุด382ของไฮที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนวันที่ 18 ในราคา 1,234 จากไฮนั้นมาถึงโลที่สุดที่มีเดือนนี้นะครับก็คือ 1,163 ส่วนตัวนะครับจะคงไม่เป็นคนซื้อจนกระทั่ง ราคาสามารถที่จะเลย 1,163 หรือจนกระทั่งมีสัญญาณซื้อที่ราคาต่ำกว่านั้นแต่ยังต้องสูงกว่า 1,100 ถ้าระยะใกล้นะครับ เป้าที่คงจะเป็นไปได้ในที่สุดนะครับอยู่ในราคา 1,220 แต่ต้องคอยให้ ราคาสามารถที่จะชนะเขตกีดกั้น 1,163 โอเคนะครับผมขอฝากเรื่อง technical ให้นะครับ แนวต้านนั้นลำดับแรกนะครับ 1,156 ไปถึง 1,160 ที่จริง 1,163 แล้วก็ตามลำดับที่บอกนี้ ส่วนแนวรับนะครับก็อยู่ตามลำดับนี้เช่นเดียวกันนะครับ พิจารณาให้ดีขีดไว้ในกราฟของท่าน จะได้ เล่นอย่างปลอดภัย แล้วก็เป็นคนที่มีความเข้าใจในการเคลื่อนไหวของตลาดทั้งหมด ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ